สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับเจอกันเหมือนเดิมครับกับการอัปเดตข่าวฮอตข่าวร้อนในวงการลูกหนังนะครับวันนี้ก็เข้าสู่วันจันทร์ที่ 17 เมษายนแล้วนะครับเรียกได้ว่าหมดเทศกาลสงกรานต์ละเราก็มาสู้มาลุยกันต่อส่วนช่องทางนะฝากด้วยนะครับใครชอบเรื่องของฟุตบอลทั้งเรื่องของบทวิเคราะห์รวมถึงข่าวสารเนี่ยฝากช่องสิงห์สนามฟุตบอลใน TikTok ด้วยนะครับ เอาส่วนข่าววันนี้ครับ แฟนปืนเฮเดแคลน ไรซ์จ่อมาร่วมทีมฤดูกาลหน้า โดยแฟนบอลอาร์เซนอลนะครับที่เฝ้าฝันว่าอยากได้ตัวเดแคลน ไรซ์นะกองกลางทีมชาติอังกฤษนะครับมาอยู่กับทีมปืนใหญ่ในซีซั่นหน้าเนี่ยล่าสุดก็เหมือนมีแววสมหวังแล้วนะครับหลังมีข่าวมาว่าหลังเกมที่อาร์เซนอลบุกเสมอเวสต์แฮม 2-2 เมื่อค่ำคืนนี้เนี่ย มีรูปของมาร์ตินโอเดการ์ดนะครับมาเซ็นเสื้อกับเดแคลน ไรซ์นะเพราะว่าเดแคลน ไรซ์เนี่ยก็เอาเสื้ออาร์เซนอลมาให้โอเดการ์ดเซ็นนะครับโดยทั้งคู่เนี่ยเพิ่งลงเล่นในเกมเมื่อคืนนะครับซึ่งอาร์เซนอลต้องบอกว่าโชคร้ายนะนำก่อน 2-0 ก่อนจะมาโดนเวสต์แฮมตีเสมอเป็น 2-2 แล้วก็ได้แค่แต้มเดียวส่งผลกระทบต่อการลุ้นแชมป์นะครับซึ่งทำให้แฟนบอลอาร์เซนอลน่าจะหงุดหงิดกับผลการแข่งขันนะโดยเฉพาะในเคสของบูกาโยซาก้าที่ยิงจุดโทษไม่เข้านะครับ แต่หลังเกมเนี่ยก็ต้องถือว่ามีเรื่องที่น่าชวนให้ยิ้มได้นะครับเพราะว่าเดแคลน ไรซ์นะกองกลางตัวหลักกัปตันทีมเวสต์แฮมเนี่ยได้นำเสื้ออาร์เซนอลนะครับที่ปักชื่อของมาร์ตินโอเดการ์ดเนี่ยมาขอลายเซ็นโอเดการ์ดด้วยนะครับในอุโมงค์ก่อนในช่วงหลังเกมนะครับซึ่งแทบจะเป็นการยืนยันว่าเดแคลน ไรซ์เนี่ยชื่นชอบอาร์เซนอลเป็นพิเศษนะครับเรียกได้ว่าลงทุนซื้อเสื้อของโอเดการ์ดมาเลยนอกนั้นเนี่ยก็ยังมีข่าวอย่างต่อเนื่องนะครับว่าเดแคลน ไรซ์กำลังจะย้ายจากเวสต์แฮมเนี่ยเป็นแฟนบอลของอาร์เซนอลนะครับแล้วก็มีแฟนบอลไปคอมเมนต์ในอินสตาแกรมของเดแคลน ไรซ์ด้วยว่ายอมย้ายมาเล่นกับอาร์เซนอลเถอะนะครับเพื่อจะได้ไม่ต้องซื้อเสื้อแล้วก็มาอยู่กับพวกเราแบบเต็มๆนะครับซึ่งเดแคลน ไรซ์ก็มากดไลค์ไอ้ข้อความคอมเมนต์ดังกล่าวด้วยนะครับซึ่งทำให้แฟนบอลอาร์เซนอลก็จินตนาการได้นะว่าทางอาร์เซนอลก็มีโอกาสที่จะได้เดแคลน ไรซ์เนื่องจากเป็นกองกลางทีมอังกฤษที่ฝีเท้าดีแล้วก็น่าจะมาเติมเต็มในตำแหน่งของโทมัสปาเต้ที่เริ่มโรยรานะครับรวมถึงกรานิตชาก้าที่ฟอร์มไม่สม่ำเสมอเพราะนั้นแฟนอาร์เซนอลมาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับหลังจากมีรูปถ่ายเนี่ยหลุดออกมาคิดว่าเดแคลน ไรซ์จะย้ายมาอาร์เซนอลมากน้อยแค่ไหนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับมาคุยกันวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ